หนึ่งสองสามไมตีใช่ไหม เหน็บปากเหน็บปากจะเหน็บป่ะหรือไม่เหน็บ ครับผู้กำกับครับจาก การสอบปากคำไนโก้ให้รับสารภาพว่าไงบ้างครับ
ครับก็ จากการรวบรวมพยานหลักฐานนะครับไม่ว่าจะเป็นพยานบุคคลพยานวัตถุนะครับซึ่งได้รวบรวมพยานหลักฐานมาตั้งแต่เมื่อวานนะครับก็ ก็พบว่าผู้ที่ก่อเหตุเนี่ยนะครับคือนายกิติพันธ์ นะครับหรือโก้ซึ่งเป็นน้าเขยของ เอ่อเด็กชายนิคุณนะครับเป็นผู้ก่อเหตุ นะครับก็ ให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหานะครับเพราะว่า เหตุเกิดเนี่ยเพราะว่า ในวันที่เกิดเหตุนะครับเพราะว่าเด็กร้องนะครับเดินผ่านมาก็รู้สึกว่า ได้ยินเสียงเด็กร้องก็ ก็หยิบก็อุ้มเด็กนะครับแล้วก็มาช่วยล้างก้นล้างอะไรเผอิญเนี่ยเด็กเนี่ยหลุดมือนะครับหลุดมือคือ หล่นลงพื้นแต่ไม่ได้ไม่ไม่ได้สูงประมาณนั้นนะครับแล้วก็เด็กร้องก็นำมาอุ้มลุ่มมานอนที่ ที่ที่นอนนะครับก็พยายามให้นมให้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่หยุดร้องนะครับในช่วงนั้นก็คือเกิดอาการรู้สึกว่าชั่ววูบโมโหนะครับก็เลยนำเด็กเนี่ยไปหย่อนลงตรงคูน้ำใต้ถุนบ้านนะครับหลังจากนั้นก็ ก็ทำตัวมีพิรุธนะครับหลังจากนั้นพนักงานสอบสวนแล้วก็พนักงานสืบสวนก็ได้นำพยานหลักฐานแล้วก็สอบปากคำไม่ว่าจะเป็นญาติหรือใครทุกท่านก็ก็จนประกอบได้ว่าเป็นนายกิติพันธ์หรือโก้นะครับเบื้องต้นก็รับสารภาพตลอดข้อกล่าวหาแล้วก็ได้แจ้งข้อหาว่าฆ่าผู้อื่น
เขาบอกตอนหย่อนลงไปในเด็กยังมีชีวิตอยู่เลยนะ
ก็ อันนั้น ยังไม่ทราบรายละเอียดนะครับแต่บอกว่าตอนหย่อนเนี่ยก็เด็กไม่ได้ร้องแล้วกล่าวว่าอย่างนั้นนะครับ ก็ในส่วนรายละเอียดตรงนี้ต้องไปดูใน ผลชันสูตรอีกครั้งหนึ่งว่า ได้เสียชีวิตก่อนที่จะหย่อนหรือไม่นะครับก็ในส่วนนั้นก็ต้องรอผลชันสูตรเพิ่มเติมครับ
ที่เขาบอกว่าเดินมาเจอเด็กและเด็กร้องตอนนั้นเด็กนอนอยู่ตรงจุดไหนฮะตรงที่เพิงหรือว่าในบ้านอะ
ก็อยู่ในจุดที่นอนนะครับตรงที่นอน
ตรงที่เพิงที่ด้านนอกเลยใช่ไหม
ครับ คุณยายก็นอนอยู่ข้างๆแต่คุณยายไม่รู้สึกตัวก็เห็นร้องแล้วก็รู้สึกว่ารำคาญแล้วก็เอามาอุ้มและล้างล้างก้นนะครับ
ครับคดีนี้ตำรวจพบพิรุธอะไรในตัวนายโก้ถึงได้นำตัวมาสอบปากคำจนเขารับสารภาพนะครับ
ก็หลังจากนั้นก็คือเขาก็จะเงียบซึมนะครับแล้วก็พอเงียบซึมแล้วก็ ผิดสังเกตนะครับแล้วก็มีการกล่าวกับแฟนบ้างว่า เออเหมือนกับ เออได้ทำอันนั้นไปอย่างนี้ไปอะไรอย่างเงี้ยครับแฟนก็รู้สึกว่ามีพิรุธแล้วก็จนมาสอบปากคำก็ให้การรับสารภาพ
เบื้องต้นที่คุยกับก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้เมื่อวานเนี้ยคุยเขาก็เหมือนกับว่าจะโยนความผิดไปให้ยายตลอดเลยครับตอนที่คุยเขาตอนแรก
มีใครเกี่ยวข้อง
อ๋อครับก็เบื้องต้นก็คงอาจจะเป็นอย่างนั้นนะครับแต่พอหลังแล้วเนี่ยก็ให้การรับสารภาพครับ
ยังไม่มีใครที่จะเชื่อมโยงไปถึงหรือว่าการกระทำผิดเป็นแค่คน
แฟน
เบื้องต้นตอนนี้ก็คือรับสารภาพคนเดียวนะครับไอ้ส่วนประเด็นว่าจะมีใครร่วมหรือไม่เนี่ยก็ไม่ได้ทิ้งประเด็นนี้ก็คงต้องสืบสวนแล้วก็สอบสวนหาเพิ่มเติมนะครับว่าจะมีใครร่วมด้วยหรือไม่
เดียวใช่ไหม
แล้วตัวภรรยาครับเนาะหลาน
จากข้อมูลที่บอกว่าโก้เนี่ย
ภรรยาเขาที่เป็นนานาครับตรงเนี้ยเขาเขารู้เห็นอะไรด้วยไหมฮะในเมื่อไนโก้มาไล่ฟังแล้วเขาทำไมถึงไม่บอกตำรวจว่า
เบื้องต้นเบื้องต้นไม่ครับเพราะว่าเขาให้ให้ทราบคือก็คือรู้ประมาณ ตอนไม่ใช่ว่ารู้เดี๋ยวนั้นแล้วก็เก็บความลับนะครับก็รู้แล้วก็ ก็ช่วยช่วยตำรวจด้วยนะครับ
ที่ตำรวจเอาตัวมาสอบใช่ไหมฮะ
ใช่แล้วก็ช่วยกล่อมช่วยอะไรบอกด้วยเขาถึงยอมรับสารภาพ
ครับ
ตอนโก้รับสารภาพเขามีท่าทีรู้สึกผิดปะ
ก็เขาไปรู้สึกซึมๆนะครับก็รู้สึกผิดก็สำนึกผิดว่า ก็ได้ทำไปเพราะความพลั้งเผลอนะครับแล้วก็อารมณ์ชั่ววูบครับ
เห็นเขาบอกมีปัญหาทางจิตมาก่อนแล้วเคยรักษาทางจิตมาก่อนตรงนี้มีข้อมูลไหมครับท่านครับ
ก็มีแค่เรื่องโรคลมชักนะครับที่เป็นปกติที่เห็นบอกนะครับ
ครับ แล้วมี
เรื่องอื่นไม่ได้ไม่ได้
มี มี
ไม่มีรายละเอียดอื่น
มีอาการกินยาโรคจิตหรือรักษาเคยขาดยาอะไรไหมฮะ
อันนั้นไม่มีเลยไม่มีรายละเอียด
ไม่ไม่มีข้อมูลตรงนี้นะครับ
แสดงว่าไม่มีผลต่อรูปคดีคดีนี้เลยใช่ไหมครับ
ครับก็คงมีเรื่องแค่เรื่องเรื่องลมชักที่เคยเป็นอยู่
อืม
ไม่มีผล
อันนี้เขาเป็นมานานหรือยังครับผม
ก็น่าจะเป็นคิดว่าน่าจะเป็นนานแล้วนะครับ
แสดงว่าประวัติการรักษาคือมีเฉพาะโรคลมชักอย่างเดียว
ครับ
มีเสพยามีอะไรไหมครับในตัวร่างกาย
โอ้ไม่ไม่ไม่มีครับ
ไม่มี
ขั้นตอนต่อหลังจากนี้จะยังไงครับ
ก็เดี๋ยว นำไปฝากขังนะครับคงจะไปฝากขังร้องขอต่อศาลวันนี้ฝากขัง
ครับยังแจ้งข้อหาเดียว
ข้อหาที่ข้อหาที่แจ้งมีข้อเดียวเหรอครับ
ครับ
เข้าข่ายการทรมานทำให้แบบอันนี้ไหมฮะ
ก็อันนั้นส่วนนั้นคือเราแจ้งนี้แจ้งเบื้องต้นไปก่อนนะครับหากมีการสอบสวนเรื่องอื่นเพิ่มเติมได้ในส่วนของข้อหาอื่น
ข้อหาอำพราง
เอ่อข้อหาอำพรางมันต้องดูในส่วนว่าเสียชีวิตก่อนหรือไม่
อืม
นะครับ
แต่ผล
ต้องดูจากผลชันสูตรเพิ่มเติม
ผลชันสูตรเบื้องต้นนี่หมอบอกว่าไงบ้างครับ
ยังผลชันสูตรยังไม่ได้ออกนะครับ
เห็นบอกที่บอกเสียชีวิต
ยังจากการยังยังผลชันสูตรยังไม่ได้
แล้วหลังจมน้ำจากการจมน้ำนะ เป็นทางการยังไม่มีใช่ไหม
เป็นทางการยังไม่มีนะครับผลชันสูตรต้องแจ้งก็เป็นหนังสือเป็นทางการครับ
อันนี้จะนำตัวไปทำแผนไหมครับท่านครับ
อ๋อเดี๋ยวคงไปฟ้องไปฟ้องต่อศาลร้องต่อศาลเลยฝากขังเลย
ไม่จำเป็นต้องทำแผนใช่ไหม
ครับ
นอกนอกจากนี้จะมีใครในครอบครัวที่จะต้องมีการสอบปากคำเพิ่มเติมไหมครับ
ก็คงจะสอบปากคำเพิ่มเติมครับทั้งหมดเลยนะครับที่อยู่ในบ้านทั้งหมดก็คงจะสอบปากคำเพิ่มเติมหลังจากนี้นะครับก็สอบสอบปากคำไปเบื้องต้นแล้วล่ะนะครับ
จะเริ่มไปฝากขังกี่โมงครับเดี๋ยวออกจากห้องสืบ
ก็เดี๋ยวน่าจะ ก่อนเที่ยงเลยครับ
เร็วกว่านี้หน่อยได้ไหมครับ เพราะว่าหลายๆน้องๆทุกคนก็มีข่าวเที่ยงกัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวไม่ทัน
เดี๋ยวขอขอเที่ยงไม่ทัน
เดี๋ยว
สักสิบ
เดี๋ยวอันนี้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 ไม่ได้ตัดอาจออกใช่ไหมอันนี้ไม่ไม่ตัดออกใช่ไหม
สิบโมงครึ่ง อ่าไม่ไม่ไม่ มีใครสัมภาษณ์ด้วย
เดี๋ยวต้องไปพิมพ์มือก่อนแล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วต้องส่ง
อ๋อเดี๋ยวตัวเดี๋ยวตัวมาใช่ไหมครับ
นะครับ อ่าเดี๋ยวเอาตัวออกไป
เอาเอาเอาแค่นี้ก็ได้ครับคุณกับ
ก็เดี๋ยวถ่ายถ่ายหน่อยนึงก็อย่า
ได้ได้
นั่นแล้วกันเดี๋ยวเดี๋ยวให้ตำรวจดู
แต่ผมกับขอคุยเขานิดนึงแต่ว่าไม่ได้ไปมุงหรอกให้เขา
ได้
อ่า
พูดก็พูดก็พูด
เขาก็ไม่รู้จะพูดหรือเปล่านะ
ได้ครับได้ครับ
ได้ได้ครับได้
โอเค
ขอขอแป๊บนึงครับ
ครับ
จุด
ครับ โอเคไม่ใครอยู่เนี่ย ใช่ใช่
คุณหมอ
ใช่ใช่ใช่ เดี๋ยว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 เสร็จแล้วเดี๋ยวเดินเดี๋ยวก็เดิน
ได้ครับได้ครับ
ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ไม่เอา
ว่าจะนั่นหรือเปล่าหรือว่า
ครับทุกคนครับก็วันนี้นะครับตำรวจ นะครับก็ แถลงแล้วเนาะ เบื้องต้นนะครับก็รับสารภาพเพียงคนเดียวคือนายโก้นะครับซึ่งเป็นน้าเขยนะได้ทำร้ายน้องนะครับ แรงจูงใจคือมาจากเด็กร้องไห้เสียงดังนะครับ แม้กระทั่งเออเดินผ่านมาเจอเด็กร้องไห้แล้วก็พยายามป้อนนมป้อนอะไรต่างๆเด็กยังไม่หยุดร้องนะครับ เลยเกิดอาการอารมณ์ชั่ววูบนะ ได้ทำร้ายน้องนะแล้วก็ โยนน้องลงน้ำเพื่ออำพรางนะ
เราเล่าให้ฟังเหตุการณ์เกิดอะไรขึ้น
โอเค เอาเลยเอาเลย
ก็เรามีอะไรเยอะ
ได้
เสียใจ ครับ ตอนที่เราทำลงไปตอนนั้นน้องยังมีชีวิตอยู่ไหม มี
อยู่ตอนโยนนั้นโก้น้องยังมีชีวิตอยู่ร้องอยู่ใช่ไหมอยู่ลงน้ำ
อะไรอะไรที่ทำให้เราตัดสินใจทำแบบนี้เพราะอะไรสาเหตุเพราะอะไร
โยนหลาน
อ่ะเล่าให้ฟังเลย
มันเกิดอารมณ์ยังไงครับโก้ตอนนั้น
เราพัดทำเด็กตกลงมาแล้วเรากลัวความผิดอะไรไหมถึงหลานไปทำอย่างนั้น
เด็กร้องเหรอครับโก้เราถึงตัดสินใจทำน้อง
ตอนที่ทำเรามีสติไหมครับโก้ เรามีสติไหมครับพยักหน้าก็ได้
ถ้าถ้ามีโอกาสจะไปขอขมาศพหลานไหม ไปนะ
ทำไมเราทำไมตั้งใจที่จะปกปิดเรื่องนี้ฮะ
ทำไม ทำไมเราไม่ยอมรับแต่แรกอะครับโก้
เมื่อวานที่พี่
โก้ทำคนเดียวหรือว่ามีคนอื่นร่วมด้วย
เมื่อวานที่พี่ไปคุยกับโก้ตอนนั้นโก้ที่โก้ไม่ยังไม่พูดอะไรตอนนั้นเพราะว่าเราเรายังไง
ขอทางเลยครับขอทางเลยครับขอทางเลยครับ
มีอะไรอยากจะขอโทษไปถึงครอบครัว บ้างไหมฮะ
ขอโทษถึงแม่เด็กไหมขอโทษถึงวีนา
พูดเลยโก้พูดเสียงดังเลยเราลูกชาย
เราจะได้บอก
รู้สึกผิดไหมครับโก้
ทำไมถึงปกปิดอ่ะทำไมถึงปกปิด เพราะอะไร
มีอะไรอยากจะพูดถึงหลานไหมฮะน้องนิคุณนะครับ
ตอนที่เราโยนไปเราไม่คิดถึงไม่นึกไม่ไม่สงสารหลานเลยเหรอเราเห็นหลานในสภาพนั้น
ตอนที่น้องตกอ่ะน้องร้องไห้อะไรบ้างไหม
ขอทางนะครับขอทางครับ
มีอาการอะไรบ้าง
ไปต่อไปต่อ
ไปไปไปข้างหน้าครับข้างหน้าข้างบนดีกว่าครับข้างบนดีกว่าครับ
แคบครับ
โก้ไม่รักหลาน
อะไรครับ
เรารักหลาน
อ่ะปล่อยปล่อยเดี๋ยวไปก่อนอะไรพี่ขออนุญาตครับพี่ขออนุญาตครับขออนุญาตครับขออนุญาตสื่อนิดนึงครับขออนุญาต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 ครับ ขออนุญาตครับขออนุญาตครับ
ให้เข้ามาก่อน
เอาไปข้างบนดีกว่าครับข้างบนข้างบน
บันไดครับตรงบันได
ขออนุญาตพี่ขออนุญาต
ตอนตอนเราทำเรามีสติครบถ้วนไหม มีสติครบถ้วน
แล้วมีความรู้สึกผิดรู้สึกสำนึกผิดกับเรื่องนี้ยังไงบ้างโก้
ตอนเราทำเรา
ได้บอกได้นะ
ขออนุญาตครับขออนุญาตครับขออนุญาตนิดนึงครับ
เราเป็นโรคลมชักตอนทำไหมโก้ เป็นตอนที่ ตำรวจ กำลังพา น้าเขยของนายโก้ไปฝากขังนะ เหตุที่ทำให้เรารับสารภาพนี่คืออะไรโก้
สุดท้ายเราอยากบอกอะไร
อยากจะบอกอะไรหลานไหมขอโทษไหมครับ
จะบอกว่ายังไงครับผม เราตั้งใจหรือไม่ตั้งใจยังไงครับเนี่ยโก้
ตอนนี้นะครับก็ นะ นำตัวผู้ต้องหานะครับไป ฝากขังต่อไปนะครับแต่ว่าการทำแผนน่าจะไม่มีนะครับเพราะว่า เท่าที่ทราบเบื้องต้นนะครับก็ นะครับมีผู้ก่อเหตุเพียงรายเดียวก็คือน้าเขยเนาะ อ่ะมารอติดตามข่าวกันต่อไปบทสรุปเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรต่อนะครับ นี่คือบรรยากาศล่าสุดวันนี้นะครับ คดี น้าเขยทำร้ายหลานวัยสองเดือนเสียชีวิตที่บ้านพักนะครับ